สนับสนุนโดย ประกันภัยเกมเมอร์จากทิพยประกันภัย The Forestias by MQDC กินบอลแบกก่อนบวก ตอนนี้เรายังอยู่กับการแข่งขันรอบออดิชั่นในสัปดาห์สุดท้ายกับรายการ The Streamer และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เธอเป็นสาวสายคอสเพลย์ที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการที่จะเป็นนักสตรีมเมอร์ชื่อดังให้ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ อลิสลาปิชาเชานะคะ ชื่อในวงการ stream ก็จะเป็นชื่อเบลลามี่ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นคอสเพลเยอร์ทำชุดคอสเพลย์ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เข้ามาเป็นสตรีมเมอร์คือเบลอะเล่นเกมกับเพื่อน ก็เลยลองกดไลฟ์สดดู พอเล่นเล่นไปแล้วมันมีคนเข้ามาดู เราก็แบบ เฮ้ย สนุกอ่ะเออเหมือนเรามีคนมานั่งอยู่ข้างๆแล้วเล่นเกมกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกสนุกก็เลย stream มาเรื่อยๆค่ะ
เอาจริงแล้วของจริงแล้ว
บอลแบกก่อนบวก แต่ไม่แบ่งหัวไม่แบ่งอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะสำหรับสตรีมเมอร์หน้าใหม่ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ หวังว่าทุกๆท่านจะ enjoy ไปกับการ stream ของเบลค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปนะครับ พร้อมอยู่แล้วครับ ไปพบกับเธอกันเลยครับ
โอ้โหคืออะไร
มันจะออกมาแบบไหนอะ
ออกมาปะเนี่ยไหนวะเนี่ยเฮี้ยนแน่ๆเลย
ผีเหรอน่ากลัว อุ้ยฉันกลัวผีเธอ โอ๊ยน่ากลัว
ไม่กลัวขนลุกไปเนี่ย เอาแล้ว
เขาชี้เธอ
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณครับอย่าทำอย่างนั้นขอร้อง
อะไรอะ
หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะหล่อมากค่ะ
อ๋อนึกว่าจะมีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
อะไร
พี่เขาหน้ามาไม่เท่ากันค่ะพี่พี่เขาหน้ามาไม่เท่ากันค่ะพี่
พูดอะไรนะ
หน้ามาเขาบอกหน้ามาเธอไม่เท่ากัน
หน้าม้าแตก
กลับไปเลย
กันเหรอ เจ้าแม่ชอบคนที่หน้ามาไม่แตก
เออเจ้าแม่คุณจะไปหวีหน้าม้าตัวเองก่อน
แล้วเจ้าแม่เสีย self เลยจัดเจ้าแม่เจ้า
เจ้าแม่เสีย self จะกินเจ้าแม่
เจ้าแม่เลิกลากเลยเมื่อกี้ การที่เราแต่งตัวมาแบบนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเกมที่เราจะเลือกมา stream ในวันนี้ไหมฮะ
เกี่ยว
โอ้โหเกี่ยวเลย
ใช่
เราเลือกเกมอะไรมาครับ
เกมผีค่ะวันนี้
โอ้โหเกมผีด้วยอ๋อ
เป็นเกมชื่อว่า Home Sweet Home สอง ค่ะ
เกม Home Sweet Home สอง เกมผีแนวลึกลับสุดสยอง ที่ผู้เล่นจะต้องสวมบทเป็นตัวละครในเกม เพื่อสำรวจบริเวณรอบบ้านไปพร้อมกับการแก้ไขปริศนาที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าแก้ไขปริศนาครบ หก ด่าน จะถือว่าจบภารกิจ
พร้อมไหมครับน้องเบลพร้อมนะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เพียงเพียงเพียง
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เล่นของก่อน
อ๋อเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุยกับใครอ่ะ
ซ้อม
อ๋อ
ซ้อมนิดนึงค่ะ
โอเคครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม stream ได้เลย
นี่นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ stream ของเบลลามี่แล้ววันนี้เบลพาทุกคนมาอยู่ในเรือนนาฏศิลป์ร้างน่ากลัวที่นี่มันหลอนขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> มีหลวงปู่ทวดอยู่ข้างในด้วยนะอันนี้คือจุด save จุด save เนี่ยฮะบรรยากาศข้างในก็โอ้เราจะนึกถึงเรือนไทยสมัยก่อนเลยที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยนะคะว้านะคะว้านะคะว้า
โอ้ย
แต่น่ากลัวจริงๆอ่ะ
เกมน่ากลัวนะพี่
โอ้ยเกม
ใช่เกมน่ากลัว
เหมือนกันไหม
โอ้โหเดะเลย
สวยกว่า
แข่งแข่งกับหุ่นด้วยเหรอ
น่ากลัวน่ะ <laughs> มาถึงก็ทักทายกันอย่างอบอุ่นเลยนะไปอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะ
ตายแล้วหุ่น
อะไรไฟดับเนี่ยที่เนี่ยมันเฮี้ยนอะใครที่แบบเคยมีประสบการณ์ที่แบบอยู่ในเรือนไทยอะประมาณนี้เลยอะตอนดึกๆอะ
ลองนึกว่าถ้าเราจะนอนแล้วเรามานั่งดู stream ตอนนี้
เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าผีตัวนี้ชื่อราตรีนะคะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
ตัดโซ่เขาบอกให้เราตัดโซ่ค่ะ
ตัดยังไงอะฮะ
ตัดยังไงอะแกนี่นี่ที่ตัดเลื่อยเราใช้เลื่อยนี้แหละใช่แน่
ๆไม่ตอนแรกคือหลอนเกมนะแล้วก็เลยเลื่อนสายตาไปดูหน้าเขาโอ้หลอนเข้าไปอีกเหมือนกันไปกันใหญ่ไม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 ่มีจุดให้พัก
เอาใจช่วยด้วยนะคะเอาใจช่วยให้หาเลื่อยก่อนเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เลื่อยอยู่ไหนไหนอะลี้ลับอุ้ยเจอแล้วมาก็มาดิตัดเหล็กนะฮะส่งจริงประตูเมื่อกี้อยู่ไหนประตูเมื่อกี้อยู่ไหนก่อนเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปด้วย
ช่วยกดหน่อยค่ะกดดาวหน่อยค่ะกดดาวหน่อยอ่ะกินยาไปหนึ่งกลุ่มนี่ไงฉันตัดตัดเลื่อยตัดเลื่อย
ตกใจ
ใจดิ
ตัดก่อนไปก่อนกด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 ดาวก่อนค่ะกดดาวก่อนว้ายว้าย
ถ้าไม่ตัดแล้วจะเป็นไง
ถ้าตัดมันก็มันก็ขาดอะเยื่อใยที่เราเคยมีมามันก็จะไม่มีอีกแล้วทำไมมันแวบว่าว้ายคุณพระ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 ไม่ไม่ไม่โอ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยจงจงไป
ใจร้ายมากเลยอะ
พวกไส้
ไม่นะ
โอเคหมดเวลาแล้ววันนี้นะครับน้องเบลก็ได้ไปสองดาวจากมาสเตอร์นะครับเมีย
ชอบชอบตั้งแต่การแต่งตัวเสียงเขาแล้วความน่ารักของเขาฉันชอบทำไมพวกเธอไม่กด
คือมีกิมมิคในการมาโชว์แต่มันดูเรื่อยๆไปหน่อยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบมันไม่พีคอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องอารมณ์ในเกมคือเก่งมากแล้วครับอยากจะเพิ่ม entertain คนดูนิดนึงครับแล้วก็ตอบโต้คนดูอะไรเงี้ยครับที่มามาดูเรา
เป็นกำลังใจนะครับสู้ๆต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้นี่ทำออกไปด้วย
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ซึ่งเขาคนนี้เคยเป็นถึงแชมป์นักพากย์เกม e-sports
สวัสดีครับ ชื่อวิชาชมประเสริฐครับผมชื่อเล่นชื่อปาทูครับ ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับผมแล้วก็ทำอาชีพก็เป็นสตรีมเมอร์ครับ จริงๆ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องบอกเลยว่าเราเราเป็นคนที่ชอบในการพากย์อยู่แล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมา stream เกมเป็นช่องของตัวเองครับ ผมเป็นนักพากย์ e-sport นะครับผมก็จะพากย์หมดเลยว่า อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่าจะเป็นพวกเกมอื่นๆเนี่ยครับพอได้รู้ว่าเออรายการนี้มันเป็นรายการที่เข้าถึงผู้ชมทางบ้าน ก็อยากจะได้รับ feedback ได้มุมมองอะไรใหม่ๆ ในการที่ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น ผมคิดว่าก็อยากจะมาลองถ่ายทอดสิ่งที่สนุกสำหรับเราก็อยากให้ทุกคนได้รับความสนุกด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยฮะ
อ่าชื่อปาทูครับ ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับผม ตอนนี้ก็ stream อยู่ช่อง Easy Man Studio ครับนะครับแต่เราก็เป็นพนักงานประจำ
อ๋อเป็นพนักงานประจำด้วย แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ด้วย
ใช่ครับ เป็นงานอดิเรกครับสตรีมเมอร์
เห็นว่าเราเคยมีอาชีพก่อนหน้านี้ที่แบบเอาทักษะมาใช้ในการ stream ได้ด้วย
อ๋อใช่ครับ ก่อนหน้านี้เป็นนักพากย์ e-sport ครับ เคยเป็นนักพากย์ e-sport มา
เกมอะไรครับ เกมอะไร
เกม Counter Strike ครับ เป็นเกมของแบบ พับจี Counter อะไรเงี้ยครับ เราก็ยังมีพวกของ skill การพากย์เงี้ยครับ ก็มา entertain คนดูด้วยการพากย์ส่วนใหญ่ได้อย่างอย่างพากย์พี่นุ้ยก็พากย์ได้
อ่ะลองลองได้ไหมฮะ
เอาละครับ จังหวะนี้ดีเจนุ้ยขึ้นมา ตั้งการ์ดมา ตั้งการ์ดมา โอเคเย็บขวาเย็บขวา เข่าขวา เข่าขวา โอ้โหหน้าม้าแตกแล้วครับผม โอ้โหหน้าม้าแตกแล้วครับผม จังหวะนี้โอ้โห
เสีย self อีกแล้ว
มาไม่เท่ากันด้วย
เกมที่เราเลือกมา stream ในวันนี้เกมอะไรครับ
อ่าวันนี้มาเป็น Mario Kart แปด Deluxe ครับ
อุ้ยผมชอบเกมนี้
ใช่ครับ
Mario Kart
ครับ
เกม Mario Kart แปด Deluxe เป็นเกมแนวรถแข่งที่เล่นได้ถึง สิบ คน ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกรถและเลือกสนามแข่งได้ตามความชอบ ซึ่งแต่ละสนามจะมีไอเทมให้ผู้เล่นเลือกเก็บ และสามารถใช้ไอเทมกำจัดศัตรูได้ โดยใครที่สามารถบังคับรถวิ่งเข้าเส้นชัยครบ สาม รอบก่อนเป็นผู้ชนะ
เริ่ม stream ได้เลย
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่การ stream ของผมวันนี้นะฮะและเกมที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับนั่นก็คือเกม Mario Kart แปด Deluxe นะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัว Mario แล้วกันนะครับผมเป็นตัวพระเอกที่หลายๆคนก็น่าจะติดตามแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Mario นะครับในส่วนประกอบตัวของรถเนี่ยฮะเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ ด่านนะครับผมเกม Mario เนี่ยเราเลือกสนุกได้ถึง สี่สิบ กว่าด่านเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเล่นเป็นด่าน Water Park ครับท่านผู้ชมครับนะครับการแข่งขันตรงนี้ครับมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดประมาณ สิบ ท่านด้วยกันนะครับสังเกตดูนะครับเราต้องเข้าเส้นชัยให้ครบ สาม รอบนะครับผมในการแข่งขันตรงนี้นะครับโอเคครับจังหวะนี้ผมนำไปแล้วครับ สามารถเก็บของตรงนี้ได้นะครับผมแล้วเรายิงไอเทมเนี่ยให้กับสู้ต่อสู้เราได้ด้วยครับตอนนี้กดเห็ดหนึ่งจังหวะครับ
เห็ดนี่หน้าคล้ายดีเจนุ้ยนะฮะเห็ดนี่หน้าคล้ายดีเจนุ้ยนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ โอ้แล้วดูอันดับที่สามครับลูจิตามไปติดๆเหมือนกันนะ
โอ้ย
อุ้ยแล้วมากดดอกไม้ไฟจังหวะนี้ยังไง เดี๋ยววันนึงนะขอจังหวะกดปาไปหนึ่งทีเราโดนไหม เราโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับผมหลบไปได้เต็มเราผู้เล่นที่สามครับผมเอาหมึกปาดหน้าผมไปหนึ่งทีครับโอ้จังหวะนี้มืดแปดด้านโอ้ยิงระเบิดมาจากด้านหลังครับท่านผู้ชมโอเคครับตกมาอยู่ที่อันดับที่สามแล้วนะครับผมเจ้าหญิงพีชครับนำอยู่หน้าผมนะครับผมตามไปด้วยทางฝั่งของอ่าตัวของลูจินะครับผมด้านนี้ มาครับเข้าสู่รอบที่สามแล้วนะครับผมรอบสุดท้ายครับตัดสินชะตาว่าใครจะได้แชมป์ในศึกทัวร์นาเมนต์นี้ครับโอเคด้านนี้มีไอเทมปาเต่าเข้าไปตรงนี้ แล้วชิงมาไม่โดนครับโอ้โหท่านผู้ชม เบียดกันมาติดๆครับตอนนี้อันดับที่สองครับ โอเคครับด้านนี้ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ด้านนี้ดิฟมาแล้วก็ ด้านหลังครับผมมีการแซงเข้าไปอีกแล้วครับ โอ้โหเร่งความเร็วครับท่านผู้ชม และ อันดับนี้โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โหเป็นทางฝั่งของผมนะ แม่ได้อันดับสองไปครับ
อันดับสอง
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ
เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ
แม่มาตรงนี้นะครับ
ใครจะกดเพิ่มไหมฮะ
อือหือ แล้ว
โอเคหมดเวลา โอ้โห น้องปลาทูนะครับได้ดาวจากมาสเตอร์ไปสองดาว อีกนิดเดียวเองแต่ว่าถือว่าทำได้ดีมาก
เสริมนิดนึงนะครับก็คือในอนาคตอาจจะแนะนำนิดนึงว่าเฮ้ยไอเทมที่เราปาไปเนี่ยมันทำอะไรได้อ่าเราจะได้แบบเอ้ยเราจะได้รู้ว่าแบบเออมันมันทำอะไรได้วะที่ปาไปนั่นแหละครับ
อ่ะคุณเมย์ครับ
คือเขาเขาเป็นนักพากย์อ่ะฉะนั้นการพากย์ของเขาอ่ะมันไม่มีอะไรติอยู่แล้วแต่พอมาเป็นสตรีมเมอร์อ่ะเราเราสมมติเราไม่รู้จักเลยว่าเกมนี้คืออะไรเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเราควรเลือกรถแบบไหนแล้วเริ่มต้นเราควรที่จะต้องใช้โหมดไหนในการเล่นไอเทมตัวเนี้ย มันดียังไงอยากได้อะไรเนี่ยเฮ้ยผมอยากได้กล่องอันนี้อยากได้ปลาหมึกจะได้ให้เพื่อนมองไม่เห็นหรืออะไรคืออยากจะให้เขาอธิบายของวิเศษต่างๆด้วยอะไรเงี้ยมันมันตรงนี้มันน้อยไปมันมีแต่แบบภาคอย่างเดียวเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ โอกาสหน้าครับสู้ๆครับ
สู้ครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับคุณประทูทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับ การแข่งขันดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนไม่สามารถมัดใจและเก็บดาวเพิ่มจากมาสเตอร์ได้ทำให้ต้องกลับบ้านไปก่อน และช่วงหน้าพบกับผู้เข้าแข่งขันสองคนสุดท้ายในรอบออดิชั่นต้องลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขาทั้งคู่ว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่
นางฟ้า อาร์ โอ วี หรออ๋อนี่นี่เจ้าชาย อาร์ โอ วี นี่นี่
สวัสดีครับน้อง
นี่ ตายแล้ว